Saturday.
สวัสดีค่ะส้มโอเพชรยนต์นะคะ วันนี้จะมารีวิวตัวรถค่ะ Honda City นะคะ จะเป็นตัวรถนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ราคานะคะจากเดิมปกติค่ะจะอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ตอนนี้จะลดเหลือราคาเพียงนะคะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ จะเป็นตัว Honda City หนึ่งจุดห้า เอส นะคะ ตัวรถคันนี้ค่ะ ไมล์นะคะ เพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเท่านั้นนะคะ จะเป็นตัวรถค่ะ สีเทาเมทัลลิกค่ะ เป็นสีเทาดำนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยค่ะ ด้านหน้านะคะจะเป็นตัวไฟนะคะ multi-reflector ค่ะ ส่วนตัวคิ้วนะคะจะเป็นตัวโครเมียมค่ะ ตัดนะคะกับตัวสีดำค่ะ ตัวกระจังหน้า ตัวกระจังหน้านะคะจะเป็นแบบขารังผึ้งนะคะ ตัวรูด้านหน้าค่ะ จะเป็นตัวระบายความร้อนจากเครื่องยนต์นะคะ ให้ความร้อนออกมาได้ง่ายนั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นไฟด้านข้างนะคะ ด้านล่างค่ะตกแต่งนะคะ เราจะมาต่อกันที่ล้อเลยนะคะ ตัวล้อนะคะคันนี้ค่ะจะเป็นล้อกระทะค่ะ มีฝาครอบนะคะ ตัวยางค่ะ ดอกยางยังใหม่อยู่นะคะ เพชรยนต์เรานะคะ รับประกันค่ะ ตัวรถนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตกน้ำอย่างแน่นอนค่ะ ด้านข้างไม่มีรอยใดๆเลยนะคะ ตัวรถใหม่มากๆ หากลูกค้าท่านใดสนใจค่ะ สามารถเข้ามาดูรถของทางเพชรยนต์นะคะ ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งค่ะ เขตมีนบุรีกรุงเทพได้เลยนะคะ ติดต่อเซลล์ส้มโอค่ะ เบอร์นะคะจะอยู่ในคลิปนี้ด้านล่างค่ะนะคะ จะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม เจ็ด สี่ สอง สอง หก หนึ่ง นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูภายในตัวรถกันเลยนะคะ ภายในนะคะ ด้านหน้าคนขับค่ะ ตัวพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยพุ่มหนังของ Honda นะคะ เข็มไมล์ด้านหน้าค่ะ ตัวเครื่องเสียงนะคะของ Honda ค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวระบบแอร์นะคะ รถคันนี้เกียร์ออโต้นะคะ ด้านหน้าค่ะจะมีช่องวางแก้วให้สองช่องค่ะ ภายในจะเป็นสีดำค่ะ ส่วนเบาะนะคะ จะเป็นเบาะผ้าสีดำค่ะ อันนี้จะเป็นด้านข้างประตูคนขับนะคะ ด้านตรงประตูนะคะ จะมีเป็นหนังนะคะ จะมีผ้าสลับนะคะ แล้วก็จะมีลำโพงตรงมือนะคะ ข้อดีของตัวรถ Honda City คันนี้นะคะ จะมีปุ่มนะคะ ระบบ Eco Car ค่ะ จะเป็นตัวระบบประหยัดน้ำมันนะคะ อย่างในช่วงยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจค่ะ กลุ่มรถที่ขับนะคะ ในตัวเมืองแล้วประหยัดน้ำมันนะคะ ก็แนะนำเป็นตัว Honda City คันนี้เลยค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด ตัวรถนะคะ จะเติมเป็นน้ำมันเบนซินค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านหลังนะคะ ที่นั่งด้านหลังค่ะ ค่อนข้างกว้างนะคะ ลูกค้าสามารถนะคะนั่งเหยียดขาได้สบายๆเลย มาต่อกันที่กระโปรงด้านหลังกันเลยนะคะ ตัวรถคันนี้นะคะจะเป็นแบบซีดานค่ะ สี่ประตูนะคะ ด้านหลังสามารถเก็บสัมภาระได้เป็นจำนวนมากค่ะ ตัวน็อตนะคะน็อตเดิมๆค่ะ ไม่มีนะคะในส่วนของตัวรอยถอดนะคะ เดิมๆเลย ตัวยางขอบด้านหลังนะคะ ก็ยังเป็นยางเดิมๆอยู่ รถคันนี้นะคะจะมีตัวแผ่นรองมาให้ จะมีล้อแม็กนะคะสำรองให้หนึ่งล้อนะคะ ไฟด้านหลังนะคะ จะเป็นตัวไฟนะคะแบบ multi reflector เช่นกันค่ะ ตัวอักษรนะคะ ตัว iVTEC นะคะ ก็ยังครบค่ะ ตัวอักษรตัว City ก็ยังครบนะคะ ด้านล่างค่ะ ตัวไฟเบรกนะคะ จะมีนะคะสองจุดด้านล่างค่ะ แล้วก็ตกแต่งนะคะ ด้านหลังค่ะ จะเป็นนะคะ ลวดลายด้านล่างนะคะ แบบรังผึ้งเช่นกัน เหมือนกับด้านหน้าเลย ตัวฝาถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ห้องเครื่องด้านหน้ากันเลยนะคะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องด้านหน้ากันเลยนะคะ ตัวรถนะคะ Honda City ค่ะ ในกลุ่มของ Eco Car นะคะ อย่างในช่วงนี้ค่ะนะคะลูกค้าจะนิยมเป็นจำนวนมากนะคะ ตัวเครื่อง หนึ่งจุดห้า เอส นะคะคันนี้ เจ้าของเดิมใช้งานน้อยมากๆค่ะ เป็นรถมือเดียวนะคะ เจ้าของเดิมถนอมในส่วนของตัวเครื่องมากๆเลย ตัวน็อตค่ะ ยังเป็นตำแหน่งเดิมนะคะ จุดเดิมค่ะ ไม่มีการถอดใดๆเลย มีตามอกนะคะ